ได้เขากะเสียงเหล้าเสียงยาสูบนี้ไปกินเหล้าจนเมาบ่เบิดพ่อบ้านกินจนว่าหากเพื่อหมูเพื่อหมาพูดนาลังเทือจำยังบ่ได้อันนี้ก็หายอันนั้นก็เสียเสียศพเสียใส่ยังหาทางเมียบ้านบ่เจอ
เต้นตรงนั้นแหละเต้นตรงนั้น เฮ้เฮ้เฮ้ นั่งลง เฮ้เฮ้เฮ้ นั่งลง ทุจ้าเลยทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าจะลูกทุจ้า ทุจ้า แม่ตีเอิร์ธได้ปะ ฮะ แม่ตีเอิร์ธได้ไหมลูก ฮะ ตีได้ไหม เอิร์ธดื้อป่ะ ฮะ เอิร์ธดื้อป่ะลูก ฮะ ฮะ
แม่แม่ตกมาขออีแม่
เฮ้เฮ้เฮ้ หืมแม่ตีเอิร์ธได้ไหม เอิร์ธดื้อเปล่า
สิหาคืนดอกยามนี้
หืม
แม่แม่คอยขอเงินเนี่ย คอยขอเงินแน่เปียงแม่ เอามาให้คอยทำแม่
หืม
คอยสิไปกินเหล้า ไปกินเหล้ากับเขาบ่ออก
เฮ้เฮ้เฮ้
จนดา
เฮ้เฮ้
นำเขา
ทุจ้าทุจ้าอย่างลูกสวัสดีครับทุจ้า ทุจ้าก่อนเร็วๆ คนเก่ง
เสียงเหล้าเสียงยาสูบนี้ ไปกินเหล้าจนเมาบ่เบิด กินจนว่าหากเพื่อหมูเพื่อหมาพูดน่ารักเสียจำยังบ่ได้อันนี้ก็หายอันนั้นก็เสียเสียศพเสียใส่ย้อนหาทางเมียบ้านบ่เจอ
ดีจังเลยว่าไม่ติดการ์ตูนอ่ะหืม
เขาบ่ออกบ่บาด
อืมอืมอืม
ตอนนี้จะบาดก็กินน้ำ
เถอะเถอะเถอะ
หูจากเขาเริ่มบอกมาขี่หน้าของเฮา
น่ะ
ไปวงได้เขาก็เสียงเหล้า
แม่ตีเอิร์ธได้เปล่าเอิร์ธดื้อไหม
ไปกินเหล้า
ดื้อ
เมาบ่เบิดพ่อ
ตีได้ไหม
กินจน
ตีเอิร์ธได้ไหม
หากเพื่อหมูหมาพูดน่ารักเสีย
หืม แม่ตีหนูได้ปะ
จะ
เออ นั่นแน่แน่ ตะวันตะวัน ตะวันดิตะวัน ยิ้มยิ้มยิ้ม
แม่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 
เสื้อผ้าดีๆไม่มีใส่ก็ใส่เสื้อผ้าพี่ไปก่อน หืม นั่นน่ะเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ เอาเอา หืม ขวบครึ่งแล้ว <laughs> ขวบครึ่งแล้วรู้เรื่องมากๆเลย อืม
อืม
อืมอืมอืม นั่นนะ แน่
จนว่าหากเพื่อหมูเพื่อหมาผู้น่ารักเชียจำยังบ่ได้อันนี้ก็หากันนั่นก็เสียเสโศกเสสายยังหาทางเมียบ้านบ่เจอ ไปกิน
ทำอะไรของแม่อะ
เมาบ่ออกบ่
หืม
ต่อจนดาข้า
หืม
จากบ้านกันกินน้ำเขาหมู
ทาหน้าดิ
เขาเริ่มบ่มา
ทาหน้า
ของเฮาอย่างไป
เออ
ได้เขาก็เสียงเหล้าเสียงยาสูบนี้ไปกินเหล้าจนเมาบ่เบิดบ่บานกินจนว่าหากเพื่อหมูเพื่อหมาผู้
อืม อืม เอาเก็บให้แม่เร็วๆเอาเก็บก่อน เออเอาเก็บลูกปิดฝาด้วยปิดฝา
นั่นก็เสีย
เอาเก็บแล้วก็ปิดฝา
สายยังหาทางเมียบ้าน
เอาวางไว้เอาวางไว้ เออแล้วหนูก็ปิดฝานี่ปิด อ่ะตาหวานปิ๊บปิ๊บตาหวาน ยิ้ม <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วจุ๊บลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บยัง จุ๊บยัง จุ๊บก่อน นาน